สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพาลอยพลอยเพชรหิวอยากกินอาหารเกาหลีขึ้นมาทันใดอาหารเกาหลีนะคะ ตอนนี้ค่ะนี่เราเลื่อนหน้าฟีดร้านนี้นะคะ เราเคยไปกันแล้วนะคะ กับที่ร้าน Somaek Korat เพิ่งไปกันมา เขาก็เปิดค่ะ ส่งเป็นเดลิเวอรี่ค่ะทุกคน หรอสวัสดีค่ะ ค่ะใช่ร้าน Somaek หรือเปล่าคะ พอดีว่าจะสั่งอาหารมาทานที่บ้านนะคะ ค่ะเข้ามาส่ง ค่ะเข้ามาส่งเลยค่ะ
ครับผมหน้าบ้านแล้วครับ
ค่ะ เรียบร้อย ไปทุกคนพร้อมกินกันนะ ลุย
가끔씩 나도 모르게 짜증이 나. 너를 향한 맘은
เกาหลีโคราชนะคะ สั่งมากินที่บ้านแบบฟินเวอร์เมนูเพียบนะคะสำหรับคอเกาหลีแบบเรา เมนูแรกนะคะก็คือไก่ซอสเกาหลีนะคะ ส่งตรงมาจากร้าน Somaek เลยค่ะ ใครที่อยู่บ้านเหงาๆหรือว่าเป็นคอซีรีส์เกาหลีนะคะ ก็จะเห็นบ่อยๆเลยนะคะ ในซีรีส์เกาหลีนะคะมา บอกได้คำเดียวว่ามันฟินเวอร์คือเป็นกรอบ นอกนุ่มใน แล้วก็ซอสของเขาเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดมากๆ ต่อมานะคะต๊อกบกกีชีสโอ้โห ทุกคน มาชิมกัน ได้กลิ่นชีสอ่ะ ที่สุด ต่อมานะคะ ไก่ซอสเลมอนค่ะ โอ้โห มาพร้อมกับเลมอนเลยนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะชิมนะ มันจะฟินขนาดไหนนะ กรอบแล้วก็ซอสของเขาก็เป็นเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยนะคะทุกคน และอย่างต่อมานะคือจำปงซุปแบบมีเส้นนะคะ ไม่ได้กี้นะ เราเอาไปใส่เวฟนะ แล้วก็อุ่นร้อนๆเลยค่ะ มาชิม ชิมน้ำเขาหน่อยนิดนึง นะ ไม่เผ็ดมาก ที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็สามารถทานได้นะ อันนี้ถือว่าโอเคเลย ตัดเลี่ยนได้นะคะ และนี่คือจาจังเมียขอแบ่งทานแล้วกันนะ โอเค เพราะว่าเผื่อตากล้องของเราจะได้มาชิมอาหารอร่อยๆกันได้นะคะ มันก็จะต้องคลุกเข้าไปแบบนี้นะ ขอใส่เยอะๆไปเลยค่ะทุกคน เขาให้มาพร้อมนี่เลยนะคะ เครื่องเคียงเรียกว่าอะไรนะคะ โอเค หัวไชเท้าดอง แล้วก็มีแตงกวานะคะ แตงกวาก็ สุดยอด ต่อมานะคะก็คือจับเซ จับเซนี่ก็คือมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับวุ้นเส้น แล้วต่อมานะคะก็คือปลาหมึกผัดโคชูจังนะคะปลาหมึกของเขาก็จะมาเป็นเส้นๆแบบนี้ นะคะแล้วก็เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันดู ปลาหมึกสดมากแล้วก็ อยากจะบอกว่าหลายคนอาจจะคุ้นชินกับโคชูจังอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพลอยว่ามันรู้สึกว่ามันกลมกล่อมนะ พอผัดมารู้สึกว่ามันกลมกล่อม แนะนำเลยค่ะเมนูนี้ก็โอเคเลยนะ เมนูพระเอกและนางเอกของวันนี้ โอ้โหเป็นเมนูที่พลอยอยากจะบอกว่าพลอยชอบมากแล้วเวลากินนี้มันฟินมากๆเลยค่ะทุกคนนั่นคือแซลมอนดองและกุ้งดอง
벚꽃이 떨어지던 날 그댈 처음 만났죠.
น้ำจิ้มจะมี2แบบให้เลือกนะคะพลอยขอใส่เป็นซีฟู้ดก่อนเลยละกัน มา โอ้โหมันตัวใหญ่มากเลยอะค่ะทุกคนดูสิใหญ่กว่าแผ่นสาหร่ายที่เราได้มาอีกนะ และต่อมานะคะก็คือแซลมอนดองดูเนื้อเขาสิดูเนื้อเขาสิคุณ น้ำจิ้มก็มี2อย่างให้เราเลือกนะคะทุกคนก็ใส่เข้าไปโอ้โห มันใหญ่กว่า สาหร่ายของเราอีกนะอยากจะบอกว่าน้ำซอสดองของเขานะมันฟินมากๆเลย ละมุนในลิ้น ฟินมากค่ะทุกคน เกาหลีที่เด็ดที่สุดในโคราชตอนนี้สั่งมากินที่บ้านแบบนี้ก็ฟินเวอร์ร้าน Somaek ค่ะที่อยากกินอาหารเกาหลีแบบนี้นะคะ ไปที่เพจ Somaek ได้เลย หรือว่าจะสั่ง Line Man Grab นะคะ สั่งได้เลยค่ะ Somaek Korat นะคะนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพาลอยพลอยเพชรด้วยนะ แล้วไปสั่งกันเยอะๆนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย